สวัสดีครับเพื่อนๆนี่ครับ งานก่อสร้าง หนักเบาเอาสู้ สู้ไม่ถอยแดดจะร้อนแค่ไหนก็ต้องทน นะครับ นี่เป็นงานโครงกำลังขึ้นรากฐานนี่ครับเป็นกุตติ้ง ครับผม กุตติ้ง แต่ยังมีตอหม้อครับนี่ครับ ทีมงานช่างโอ นี่ครับ เป็นบ้านหลังใหญ่ๆครับผม เก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูให้ชมนะครับ นี่ครับ ใจสู้อยู่ได้ ใจถอยก็ ทำไม่ได้ ครับไม่ต้อง มีความรู้ก็อยู่ได้แต่ว่าขอให้สู้นะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผม ครับกำลังขุด หลุม ทำขุดเสาเข็มครับจะเทลีนและก็เทฟุตติ้ง
เดี๋ยวเจมาก็เอาใส่ไปแล้วก็เอาไอ้ แจ็ค แล้วก็ไอ้ตัดอ่ะ
โอ้โห ทีมงานช่างโอ รีวิวให้ดูให้ชม หน้างานนะครับ ช่างใหญ่ช่างซิด ช่างโอ ผู้รับเหมา รายใหญ่ ดูเอายาวๆครับ ทีมงาน ไว้แค่นี้นะครับคลิปนี้
เกาเหรอเกาของกูแหละ